เอาเรือขึ้นซาลีกันแล้วท่านผู้ชมวันนี้ ไอ้สาวมัน ว่าตาสาวมันมีปัญหา ซึ่งต้องเอาขึ้นซาลีมาเปลี่ยนตาสาวไหม ตอนนี้ก็ได้โทรไปห้าบางเอ็น ได้เอาซาลีมา รับเรือขึ้นมา ไตก็กำลังขับเรือ ขึ้นซาลี อ่าตอนนี้กำลังผมก็กำลังโบกมือโบกไม้เหมือนกับเอ่อ เครื่องบินลงรันเวย์นะนะ ตุ้มเรียบร้อย <laughs> ชนซาลี <laughs> ลากขึ้นมาแล้ว ไม่ไม่ไม่เสียหายเลยเพราะว่า ไอ้ด้านหัวเรือมันมีเหล็กอยู่ ทำการล็อกเรือได้เรียบร้อยก็ ลากขึ้นมาได้สบาย ต่อเดียวเราก็ ทำการทอดตาเศร้า เพื่อเอาตาเศร้าไม่มาใส่ สวยงามสวยงามเพิ่งลงไปไม่กี่วันที่ท่านผู้ชมที่นี่ตาเศร้า มันไม่ทำงาน ตาเศร้ามันเสีย พราน ทะเลล่าอันดามัน
บอกบอกแกกันไว้ฮักได้เลย
เรือในตำนานครับลำนี้ห้าสิบกว่าปีแล้วท่านผู้ชม ขึ้นคานทำไม่ซ้ำรอบ เรือตั้งแต่แรกบรรพบุรุษครับ ซ้ำช่วงอายุคนนะ ตั้งแต่นางย้อนนี่ ลำนี้เป็นลำแรก ถ้าคนพื้นที่คนโบราณโบราณนี้ เขารู้จักเลย เรือในตำนาน เรือบุกเบิก อ่าซี่ยังสวยอยู่เลยซี่กันเพียงเพิ่งท่าไปไม่กี่วัน ผสมกาว
ผมกาวครับผมกาวก่อนส่วนผลต้องใช้กาว
โอ้
ไม้ ใช้ไม้บรรทัดครับ สะดวกสบาย ซื่อตรง มันมั่นคง ปลีได้เลย
<laughs> ตัวสีเหลืองมันทำให้แข้งเหรอ
มัน สีส้มไหม
อ๋อเออใส่ตากูบอดซี่ว่ะปื้อปะ
เออมันตามหมื่นก็เร็ว มันต้องตามหมื่นอยู่นี่ เดี๋ยวจบกัน
ตัวนั้นทำให้แข้ง
อืม
แต่เบานี่ทำไรลาว
เป่า
เขา
เพลงครับ
เข้าไว้เป่าผมเยอะ
เอาเรือ
อ๋อ ใช้งานผิดประเภท <laughs> อ๋อใช้ระบบแบบสมานแพร่นะ
มันมัน
อ๋อมาต้านว่า
ธนาคาร นี่แหละร้อยแล้ว
เว็บเว็บ ใช้ไอ้ไรอ่ะสอบอยู่นี่เหรอ
อ่าใหญ่สั้นหรือใหญ่สั้น
อ๋อใหญ่ซ่าน
ใหญ่สั้นใหญ่สั้น
สอบอยู่นี่ว่ะ
อ่า เมียชอบมันนะ
<laughs> ใช้ใหญ่ซ่านเปะมาบนแพร่ตึงก็ใช้เกา ไปตาม
สาย
โอ้
เก่งโป๊กไอ้น้องเก่งโป๊ก
แข้งโป๊กเลย ผ่าน
นี่อยู่สั้นเนี่ยแต่ว่าอยู่นี่เลยติดเออ
อ๋อ
มีงานแก้ๆงานหลวงงานด่วนเดี๋ยวพวกนนมา
โอ้ เดี๋ยวนี้ทันสมัยร้อยเนาะ
สายสาย
มันมีมานานแล้วเนาะแต่ว่าเราไม่รู้เนาะ
สายสาย
เออ มันมีมานานแล้ว แต่ระบบนี้เราไม่รู้
แต่เพิ่งมารู้
ท่านผู้ชมเดี๋ยวมีเรือนี่เอาไปใช้ไปทำได้เลยนี่ของดีของพิเศษเลยเนี่ย รับรอง ไม่มีคำว่าปริ แต่มันสำคัญตรงที่ว่าก้าวเหลาใช่ไหมการผสมนะ สำคัญตรงที่การผสมกาว อืม เราต้องทาน้ำยา ปะ เนื้อไม้ก่อนไหมอ่ะ
มามามาทำความสะอาดเนื้อไม้สะอาดอย่างเดียวนี่
อ๋อเนื้อไม้สะอาดอย่างเดียวพอ
สายสาย ทำไม้สะอาดก็โอเคเลย
อ๋อ ไปไปเอ็นใครมาหรือว่าคิดคิดเองทำเอง
ลง อ่าผมนอนนอนจำนวนอยู่สองปี
โอ้โห นานนัดสุดนี่คิดอยู่นานนัด
อ่า งานทำกลัวเรือจะผุ
อืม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 เข้าใจเข้าใจคนรักเรือ แต่ไอ้หัวนี่เขาเรียกหัวแร่เหรอ
ตรงไหน
นี่ อันที่ตั้งอยู่ตรงนั้นเออ
นี่ อ๋อวัวอะไรวัวแหร่ ไว้กันยาให้มันกินเล็ก
หัวเร่
อ่ายายมันยายมันกินแบบเนี้ย เป็นวัวแหร่ แหร่ธรรมชาติเนี้ยที่เขาพูดแจกันเนี้ย
อ๋อ เร่ธรรมชาติเลย
อ่าก็ล่อล่อล่อมาทำมันปนัน ยายมันกินเล็กเวลาอยู่ใต้น้ำ
อ๋อยายยายเพลียงกินเล็กหรือว่าปันหรือ
ไอ้ยา ยาให้มันน้ำเค็มกัดกร่อน
ยายน้ำเค็มกัดกร่อน
เล็ก ใช่
อ๋อมันช่วยได้เนอะนะ
เดี๋ยวได้
อ๋อ นี่
เออซึ่งว่าฝ่าผ้าฝ่าได้กัน
อ๋อช่วยฝ่าผ้าด้วย
<laughs> ช่วยป่าผ้า
โอ้พลาดเลย
ช่วยป่าผ้านะถูกต้องถูกต้อง
อ๋อนี่ความรู้ไม่ล้าวไอ้เนี่ย หัวเรท่านผู้ชมหัวเร ช่วยไม่ให้น้ำเค็มกัดกร่อนเล็ก แล้วก็ช่วยให้ลดอาการฝ่าผ้าได้ครับ แถวประเทศอื่นก็น่าจะใช้หัวนี้มั้งเนาะที่ว่าฝ่าผ้าบ่อยๆนะ